พี่วัวเลยไม่ชอบพี่สร้อย
สวัสดีครับ
พี่วัวว่า
มาเด้อกินข้าวครับมื้อนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับอืมแต่ที่เด็ดสุดของผมก็คือ
พี่สร้อยเป็น แล้วพี่สร้อยฟ้าเนี่ยเขาเคย
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวผมมันต้องมี
ประกวดร้องเพลงหรือเปล่า เคยครับ
กะปิอืมหอมคัก พริกสดไปเผามาครับ มันก็จะดำๆจากหน่อย มากินก๋วยเตี๋ยวกันครับพี่น้อง
ถ้า ไปเสียงดีแล้ว
มื้อสวยละข้าวเที่ยง
ยัง สู้พี่สร้อยไม่ได้
แซ่บ
ยิ่งโตยิ่งสวย
น้ำตกเนื้อน้ำตกเนื้อน้ำตก
เนี่ยอยู่
ลูกชิ้นแดงเนื้อแดงเครื่องในงัว
สองปีแล้วจ้ะ เออ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะจ๊ะพอดีว่านึกขึ้นได้ว่าต้องไปเก็บที่นอน
คำแรกก่อนเลย
ลูกเสียมารยาทนะลูกนะ
ช่วยกะปิก่อน อืม
เข้ามาดูของที่ลุงกำนันเขาซื้อมาฝากสิ มาสิลูก
นี่แต่หนูยังไม่ได้เก็บที่นอนเลยนะพ่อ
อื ม
เอาไว้ก่อน
ไปดูก่อนมีแต่ลายผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย สร้อยฟ้ามาดูเร็ว
ครับนัวครับ
พ่อกำนันเนี่ยนะเขาไปงานศพที่กรุงเทพมาแล้วก็เลยไปพาหุรัดนี่เห็นผ้าสวยๆทั้งนั้นนะเอามาฝากหนูกับแม่จะได้ตัดชุดใส่ไปงานกันลูกเร็วมา
อืม สูตรสำเร็จของก๋วยเตี๋ยว
มาเลือกเลยมาใส่ไปไหนล่ะแม่ วันๆก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปเห็นเดือนเห็นตะวันซะหน่อย
โหระพา
เออ โอ้ยไม่ยากนะพี่สร้อย
ไปโหระพากันสิ
เดือนหน้า
คุยกะปิครับ
มีงานปิดทองพระประจำปีได้ใส่ผ้าใหม่แน
อื่ มสดเด็ด
ที่ตัดไว้ในตู้เนี่ยยังเหลือเต็มเลยนะ เนี่ยวันๆยังไม่ได้ใส่เลย
อืม
หนูดื้อด้านนะนะ มาก่อนมาหยิบสักชิ้นสองชิ้น แล้วจะไปไหนก็ไป
โหระพาคู่กับ
มาแล้ว
ถั่วงอกน้ำ
มามามานี่นี่โอ้ยสวยทั้งนั้นเลยนี่
เป็นเที่ยงก๋วยเตี๋ยวเลยมื้อนี้ครับ
ตาถึงจริงๆพ่อกำนันเลือกถูกใจแม่จริงเลย
แกฮ้อน
นี่อ่ะนี่เราเอาอันนี้ไป
คำใหญ่ๆบวกกันนะ
สร้อยฟ้าลูก ไอ้จุก
อืม
อาบน้ำก็อย่าราดน้ำอย่างเดียวสิ ซอกหูซอกคอน่ะบอกให้ขัดด้วยที่ไคลเต็มไปหมด
คุยกับปีก่อน
สอนนะไม่รู้จักจำที่ไคลซอกหูเองน่ะช้าเป็นศอกแล้วมั้ง
สุดยอดอี มาได้กินข้าวนะก๋วยเตี๋ยวนะครับมื้อนี้
พี่บัวมีอะไรจะบอกจุกไหม
อื
มี
ม
วันเนี้ยเอ็งพาครูเกื้อพายเรือไปไหนมา มีอะไรอ่ะ ก็อย่าปิดบังพี่ จุกอย่าลืมนะ ว่าพี่อ่ะเลี้ยงจุกมา เอ็งไม่ใช่น้องก็เหมือนน้อง
วัดครับ
จุกไม่รักพี่หรือ หรือเอ็งจะเห็นคนอื่นดีกว่าพี่
อืม
พี่ครู อย่าลืมนะว่า
พริกเผากะปิก๋วยเตี๋ยว
พี่สร้อยฟ้ามี
แซ่บครับ
คู่หมั้นแล้ว
อ้าวครบแล้วเหรอ
แล้วคู่หมั้นพี่สร้อยฟ้าน่ะ ดุยังกับหมา